มาเสียเองมาสิฟันเอง มาเอามีดมา
โอ้มันแต่อ่อนซ้อนเนาะฟูงัวหลาย
เสียลูกมันอีก
ขายอันทั้งแม่ทั้งลูกบ่หรือขายแยก
จะขายที่แม่ที่ลูก
อ่า
ลูกตัวใหญ่น่ะบ่ได้ขายขายแต่ลูกน้อย
เออก็ขายลูกโคมนี่ล่ะโคมแม่โคมลูกหมายถึงโคมแม่โคมลูก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มา เปิดราคางัวนะครับเด้อพี่น้อง เป็นงัวของพี่ของน้องอยู่ทางบ้านหนองทุ่มครับตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมี งัวแม่ลูกงัว
มาตั้งเลยตั้ง
โคมครับสองโคม สิมาเปิดปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงครับพี่น้อง
อะไรมาอะไรมา
อ่ะสิพาพี่พาน้องมาบอกมาคุยกับเจ้าของ งัวเพิ่นครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อวางใดเนาะครับเนาะ
ชื่อบุญศรีครับ
บุญศรี
บ้านหนองทุ่มครับ
บ้านหนองทุ่ม
ครับ
ตำบลโคกศิลา
โคกศิลาครับ
อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮามี
มีงัวแม่ลูกครับ กึ่ง บาซิน บามันกึ่งบาซินเลือดประมาณสัก60-70นี่แหละครับ เป็นลูกซาโลเล่ครับลูกซาโลเล่ แม่นี่ครับแม่นี่แม่นี่เป็น
อ่า อ่า ตัวแรกเนาะครับเนาะ
ตัวแรกครับตัวแรก ที่เสนอราคาก็คือ ตอนนี้ก็คือผมผสมไปแล้วก็คือแดงอลังการสมประมาณวันที่26 มกราครับ ลูกมันก็เป็นซาโลเล่ตัวใหญ่ครับตัวขาวใหญ่
มื้อนี้เฮามีอยู่ สองโคมเนาะ
ครับสองโคมครับ
สองโคมแม่ลูกสิมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยง
ครับ
เอาเริ่มที่โคมแรกครับเป็นตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น แม่ขาวเนาะ
แม่ขาวครับแม่ขาว
แม่ขาวสิสูงอยู่เท่าไหร่ครับงัวเขา
สูงอยู่ที่ประมาณ156ถึง57ครับอยู่ในเกณฑ์นี่แหละครับ
156 157เด้อพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวให้ย่างให้พี่ให้น้องเบิ้ง ด้านข้างแล้วก็
ด้านหลังครับเป็นงัว
เบิ้ง
โบดครับงัวโบด ผสม ตัวที่สองเป็นตัวที่สองครับลูกสองครับ
เงาหางใหญ่เครื่องดำเนาะ
ครับเครื่องดำครับ
เพิ่น อยากตื่นกล้อง <laughs> อยากหันนั่น
จะขึ้นกล้องครับ
ดากนี้กล้องพี่น้อง
ครับ
หาง ลำๆครับพี่น้อง สิสูงอยู่เท่าไหร่ก่อนล่ะครับนี่
157ครับอ๋อเต็ม
157โดยประมาณเนาะ
ครับ
สูงใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ลูกเพิ่นข้างนอกเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ลูกเป็นตัวขาวหน่อยครับ ลูกตัวขาวครับ ลูกตัวขาว
ลูกเป็นชาโลเล่บ่
เป็นซาโลเล่ครับ ลูกซาโลเล่
ลูก
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้สีขาว
สีขาว
ชาโลเล่
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับลูกคนนี้
ลูกนี่ได้3 เดือน กว่าๆครับ ประมาณ3 เดือนกว่า อยู่ที่ประมาณสัก3 เดือน กว่าๆนี่แหละเกือบสี่แล้วล่ะครับ
ครับแม่ลูกลูกชาโลเล่ตัวผู้เด้อพี่น้องแล้วลูกประมาณ3-4
ครับ
เดือนครับพี่น้อง
ครับ
เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นทับไว้หรือบ่ครับ
แม่เพิ่นทับไว้แล้วครับ แม่ ทับไว้เป็นบามันครับ
ทับหลอดเนาะ
ทับหลอดครับ
ทับหลอดอ่ะย่างมาใกล้ๆแม่เพิ่นจังหน่อยครับ นี่เด้อครับพี่น้อง แม่ทับหลอดไว้
ทับหลอดไว้ครับ
ใส่พอหยังฮะ
ใส่พอแดงอลังการครับ
เจ้ามิสเตอร์ MA 112
ครับ
เจ้าแดงอลังการ
ครับครับ
จากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อวิไลฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าไปได้โดนบันแล้วครับนี่วันที่ผสม
ทับไว้เมื่อวันที่26ครับ26 มกรา
ให้พี่ให้น้องเบิ้ง
26 มกรา
มกรา
65นี่แหละครับ ก็กำหนดคลอดก็3 พฤศจิกา65ครับ
มือ
3 พฤศจิกา
ทับวันที่26มือยังบ่ทันผ่านรอบ
ยังบ่ทันผ่านรอบครับ
มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่11เนาะ
11บ่
11
ครับ
มื้อนี้วันที่11ครับ ยังบ่ทันผ่านรอบ
ครับ
อีกบ่กี่มื้อเนาะ
ครับอีกบ่กี่มื้อครับ อีกบ่กี่
ก็รุ่นเอาพี่น้อง แม่ลูกลูกชาโลเล่
ลูกชาโลเล่
แม่ผสมแล้วยังบ่ผ่านรอบผสมเจ้าแดงอลังการไว้พี่น้อง
ครับ
เอาเขาสิห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
โคมนี่ห้องไว้ที่ราคา70,000 บาทครับ
70,000 บาท
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกชาโลเล่
ครับ
ผสมเจ้าแดงอลังการไว้ยังบ่ทันผ่านรอบพี่น้องลูกที่
ลูกที่สามครับ
ที่สามเนาะอยู่ในท้องถ้ามีเอา
ถ้ามี
70,000 บาทยังต่อรองได้เด้อ
ครับ
แม่สูงสูงๆใหญ่ๆครับพี่น้อง
ครับ
โอ้สูงอีหลีครับพี่น้อง
โครงสร้างดีครับโครงสร้างดี เป็นงัวโบดผสมลูกตัวก้อนหนึ่งก็เป็นนั่นแดงครับ เป็นแดง
อยาก
สมมามันแดง
เดี๋ยวบางหูอยาก
อยากออกหูจักหน่อยครับ
อยากออกกระทบจังหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมเปิดไว้ที่70,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
ต่อรองได้ อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับ
082ครับ1049806ครับ
เอาอีกนะครับ
0821049806ครับ
ซื้อ
ชื่อบุญศรีครับ
บุญศรีเนาะอยู่บ้านหนองทุ่มตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
ครับผม
อ่ะมาทางโค้งที่สองครับพี่น้อง
โคมสองก็เป็น บามันครับ บามันออกพื้นๆจักหน่อย
อยาก
แต่ว่าก็ลูกที่ หนึ่งสอง ลูกที่สามครับ ลูกที่สามที่ซาโลเล่คู่กันครับ คู่กันกับตัวที่แล้วไปครับ อายุไล่เลี่ยกันประมาณสัก2 เดือนกว่าๆครับ แต่ว่าแม่นี่ท่านยังท้องเป่าอยู่ครับ
แม่
ยังพันได้สมครับ ยังทันได้ขึ้นครับ
แม่สิสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่สูงอยู่ประมาณ137ครับ
ประมาณ137เด้อครับพี่น้องเอา
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งโครงสร้างทั้งข้าง บ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับบ่มีขาทกขาถอนบ่มีครับ
แข้งขาดีเล็บดี
แข้งขาดีเล็บดีครับ
นมสีเนาะ
ครับนมซีครับ
เบิ่งเครื่องเบิ่งดากเบิ่งหางเพิ่น
ครับผม
หน่อยครับ งัวคอกงัว
งัวคอกงัว
ไทบ้านเฮาเด้อพี่น้องบ่แม่นงัวตลาดเพิ่นก็อาจสิตื่นกล้องตื่นหยังแหน่จักหน่อยพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับผมแม่น
ย่างดีครับย่างดีครับ
บ่มีขาทกครับบ่มีทก
ครับผม
รับประกัน
อ่ะ
ครับ
ลูก
ลูกเพิ่นแม่นตัวนี้ครับ
เพิ่น
ลูกบัดนี้
ไปเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นออกแดงๆนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยอยากอยู่นำแม่น่ะก็ธรรมดาเนาะ <laughs> เออนี่แหละครับลูกออกแดงๆนี่แหละครับ
ฮ้อนแดด ครับ ลูกชายเพิ่นฮ้อนแดดพี่น้อง
นี่แหละครับ
ลูกเพิ่นก็เป็นชาโลเล่เนาะ
ครับซาโลเล่คือกันครับ
บัก
นี่แหละครับลูก
ผูน้อยชาโลเล่น้อย
น่าเลี้ยงครับดากเข็มดี กล้ามเนื้อดี ราคาก็
ได้ จักเดือนแล้วเนาะลูกเพิ่นนี่
ประมาณ 2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าเนาะ
ครับผม
แม่ท้องว่าง
ไล่ๆกันกับตัวนี้แหละ ครับแม่ท้องว่างครับ
ครับผม ลูกแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกชาโลเล่
ลูกตัวผู้คือกันซาโลเล่ครับ
ลูกที่เท่าไรกันล่ะตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามถ้ามีอีกก็สิเป็นตัวที่
ตัวที่สี่ครับแบบนี้
สี่อ่ะยางมาพี่ครับบัดนี้
ที่สี่ครับ
เบิ่งแม่เพิ่นถ้ามีอีกสิเป็นตัวที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ โครงสร้างผิวพรรณ ยังเต็มดีอยู่ครับแม่เพิ่นนี่ ถ้ามีก็จะเป็นลูกที่สี่อ่ะ
ลูกที่สี่ครับผสมได้คือเป็นตัวที่สี่ครับ
เปิดไว้เท่าไรแล้วครับบัดนี้ตัวนี้
ราคาเปิดไว้หัน55,000ครับ ราคาตัวนี้ต่อรองได้คือกันครับ
55,000
55,000ครับ
ก็ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
เอา ราคาถือว่า
เป็นงัวบ้านๆขึ้นบ้าน
พอฟังอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับผม55,000ก็ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
พอฟังครับพอฟัง ครับผมครับ
ครับผมเอา มาบอกมาต่อรองมาคุยเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับ
เบอร์โทร 0821049806 ด้วยครับ บุญสีครับ บ้านหนองทุ่มครับ
ตำบลโคกศิลา
ตำบลโคกศิลา
อำเภอเจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเนี่ยแหละครับ
ครับผมเอา
ครับ
มักงัวบ้านๆงัว อยู่คอกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับเลี้ยงแบบพื้นบ้าน
บ่ได้แม่นงัวนายฮ้อยนายเฮ้ยทั้งใดพี่น้อง
ครับผม
งัวลูกคอกเฮานี่แหละเพิ่นสิเปิดสิปันให้พี่ให้น้องมา
เอา
ไปเลี้ยงครับ
ไปหยังล่ะ
ครับผม
ผู้ใดมาโครงสร้างใหญ่ๆก็มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
มาเบิงมาเบิงอยู่คอกอยู่ ฟาร์มเฮาก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับมาเบิ่งอยู่
มาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
โทรมานัดมาเว้ามาคุยกัน
ครับผม
ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดี
ผมครับ เอามักตัวใดก็มาเว้ามาคุยเอาเด้อพี่น้องเด้อสองแม่สอง ลูกชายครับ ของพี่น้องอยู่ทั้งบ้านหนองทมเพิ่น ลูกเพิ่นเป็นซาโลเล่ครับสองผู้ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ